ปลูกพริก ทำอย่างไร โรคแบบนี้แก้ยังไง มือใหม่ปลูกพริกปวดหัวเหลือเกินสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูก พริกทั่วประเทศทุกท่านพบกับผมครับแดนอีสานการทำเกษตรอีกเช่นเคยวันนี้ก็พาพี่น้องเกษตรกรที่เป็นมือใหม่ปลูกพริกนะครับที่สอบถามกันเข้ามามากมายทางเพจทางบริษัทและก็ ทางช่อง YouTube นะครับแดนอีสานการทำเกษตรนะครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเข้ามาฟังเป็นแนวทางความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวท่านเอง ที่เป็นคนปลูกพริกนะครับที่ตกงานมาปลูกพริกที่ มีที่มีทางเหลือนะครับพี่น้องเกษตรกร อยู่ผมครับแดนอีสานการทำเกษตรนะครับ วิธีการโรคต่างๆนี้นะครับ มันแก้ง่ายครับพี่น้องเกษตรกรเข้ามาฟังครับเป็นแนวความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเราครับไม่มีผิดไม่ถูก แต่ขอให้มันทำตรงๆทำจริง ๆนะครับ แล้วมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ทฤษฎีคู่กับปฏิบัติครับผม อย่าไปฟังใครเขาถ้าเรายังไม่ทำมือเอง หรือลงมือทำเองด้วยกับตัวเรานะครับ ขอให้เชื่อมั่นครับบริษัทเกษตรเปิดมาห้าสิบกว่าปี อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสำเร็จทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์